ครับ P B Card Games นะครับ Swiss Round รอบที่สองนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างน้องตั้นฝั่งซ้ายนะครับ เจอกับน้องเอย่าฝั่งขวาเมื่อกี้อ่าน้องเอย่าอ่าเริ่มก่อนเริ่มหลังแล้วก็เป็นน้องตั้นเริ่มก่อนนะครับผมเริ่มได้
เทิร์นแวน
Stand up Vanguard ครับ
อุ้ย clan อะไรเอ่ยดูก่อนสิอ๋อโอเค
เข้า turn จั่วครับ ride เชนโบดากูนครับ skill ตัวหนึ่ง แล้วก็ skill เชนโบนเปิดเจ็ดใบสามสี่ห้าหกเจ็ดการ์ดติดแวนควิชเชอร์ขึ้นมือได้หนึ่งใบครับเอาฟูลบนขึ้นมือก็สลับกล่อง แล้วก็จบ turn ครับ
เข้า turn จั่วหนึ่ง ride เออร์ลี่จั่วหนึ่ง ควิกคิวข้อหนึ่งหมื่นหกพันฮิตมี skill
ปล่อยเลยครับ
ได้เช็ค เป็นเกรดหนึ่งไม่มีอะไร
damage check ครับ draw trigger ครับ พลังให้ vanguard แล้วจั่วหนึ่งการ์ดขึ้นไป
เองค่ะใช้ skill Vanguard เมื่อโจมตี hit หรือ boost hit หาตัวเองจากกองหนึ่งใบขึ้นมือ แต่อยู่บนช่อง van ไม่ต้อง retire แล้วก็ skill ตัวนี้ค่ะ มันบอกว่า อ่า ค้นหาไม่เกินค่ะ เลือกที่จะไม่ค้นหาให้มันอยู่ที่เดิมค่ะผ่านเลย
โอเคครับ เข้า turn ครับจั่วอืม ride บันก้าครับ แล้วก็ battle เลย เก้าพันตี van ครับผม
เข้าเลยค่ะไม่กัด
ได้เช็คครับ เป็นเกรดสามครับ แวนควิชเชอร์
หนึ่ง dam ค่ะ เป็นเกรดสองไม่มีอะไร
จบ turn ครับผม
stand จั่วหนึ่ง ride อควาค่ะ เมื่อลงยกใบนี้ขึ้นมือ จั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเป็น ทิ้งใบนี้ คอค่ะ เปิดห้าหาสามเอาเกรดสามขึ้นมือค่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งคิ แล้วก็อควากับตัวบูธข้างหลังเซตหน้าบอกว่าถ้าในคอลัมน์ ยู อาร์ เดียวกันมี unit อยู่จะบวกห้าพันทั้งสองตัวเลย จะเป็นบวกหมื่น ลาตี จะเป็นสองหมื่นแปดตี van เลย
สองหมื่นแปดปล่อยเลยครับผม
ได้เช็ค เป็นคีค่ะพลังแวนคีแวน
damage check ครับ เช็คหนึ่ง Phoenix ครับ ก็เช็คสอง ซาทูล่า
ผ่านเลยค่ะ
เข้า turn ครับจั่ว ride ครับดอกนิกแวนควิเชอร์ก็ Accel สอง จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไหนไหน
ก็ call แจ็คกี้ช็อตดากูนไว้ช่องข้างครับใช้ช่อง Accel
ทำต่อจากมา
ลงเปิดห้าหาสามครับ skill เปิดห้าใบ
เยี่ยมเลย ถ้าไปตายจะไปหนึ่ง
เอาแจ็คกี้ช็อตขึ้นมือครับ
โอเคค่ะ
ก็ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งเป็นแวนควิเชอร์ครับ
ไม่จะทำอะไรไม่ได้เลย
battle ครับเอาแวนควิเชอร์ตีครับหมื่นสอง
หมื่นสาม ให้คีค่ะเป็นยี่สิบห้าสองได
โอเค twin ได้ครับ first check ซาทูล่าครับ second check เกรดสองครับ
เอาเลยไหมออกเลยไหมมันออกเลยไหม ปิดเลย
แล้วก็แจ็คกี้ช็อตตีครับ skill เมื่อตีบายมือหนึ่งใบ ผมบายเป็น แวนควิเชอร์ฟูลโบนแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายไม่มีต่อหน้าจบการ
โอเคค่ะ
แวนควิเชอร์ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น
จริงว่าล่า
ทิ้งคีครับ แล้วก็โดดลงมา แถวหน้าบวกหมื่นครับ
โอ้ยนั่นเป็นที่โดนเราบ้าเราสบายใจ ทีที่ผมยิ้มเลย
และ Accel สองจั่ว ห้าบวก
อืมเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะ
ก็คนนี้ครับ ครับผม แล้วก็คนนี้เมื่อเห็นการ์ดถูกใบใน turn นี้บวกห้าพัน
ยี่สิบเจ็ดให้คลิกคิวเลยค่ะเป็นสามหมื่น
เป็นเจ็ดครับ โอเค skill ครับ เมื่อตีเสร็จ ถ้า van เป็นแวนควิเชอร์เข้า soul จั่วครับ
ไม่รู้ออกไม่อยากเรียนผมคิด
ก็แวนควิเชอร์ตีครับสองหมื่นสองได้เดียวครับผม
เข้าเลยค่ะเข้าเลย
โอเค
ผมก็ไม่มา
ได้เช็คครับ draw trigger ครับบวกพลังให้ข้างนี้ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
หนึ่งแดมค่ะเป็นเกรดสามไม่มีอะไร
โอเคก็ข้างนี้ตีครับยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม หมื่นห้าค่ะยี่สิบห้า
ผ่านเลยครับ แล้วก็เอาแวนควิเชอร์จากใน soul ride ในสภาพ rest จบ turn ครับ
โอเคค่ะ แฟนจนหนึ่ง ไลท์ค่ะ
ผมไม่ชอบที่หรอก
อืม ฟอส
ที่เป็นเป็นมวยเป็นของเองจริงอ่ะ ถ้าเกิดคนรู้ไม่เป็นต้อง
สกิลแวนโซบัสหนึ่งใบค่ะ
ไม่เป็นรู้
ว่าเป็น บายปีซึมจากดอกหนึ่งใบบายค่ะ แวนการ์ดบวกหนึ่งใบ
โอเคครับ
ขอหนึ่งลูก ปีนี้
พอค่ะ ยกใบนี้ขึ้นมือ จั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
เก็บทองยิงลงมาลง
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ย้อนไปทั้งหมด แหม่เปลี่ยนของไปก่อน
เปิดห้าหาสาม ไม่เจ็บ พอ
แว่นต่าง
มาเทนเลย
ๆไหนบอก
หมื่นหกตีแวนค่ะฮิตมีสกิล
หมื่นหก กันหมื่นครับผมเก็บหนึ่ง
เดี๋ยวโดมาแมนตัวเด่น
โอเค
เอาตีเอาตี
สิบแปดยี่แปดแล้วก็คอลัมน์นี้บวกหมื่นเป็นสามสิบแปดตีแวน
ข้างนี้ปล่อยครับ
ไป
damage check เก็บหนึ่งครับผม
โอเคค่ะ แวนตีสิบสามสกิลเมื่อตีบัสหนึ่ง
รู้จักตัว
ยกเรียกาศแถวหน้าทุกใบขึ้นมือ
ผมโจทย์โดไว้
แล้วก็คอการ์ดจากใบไม่เกินสองใบค่ะ ถ้าเป็นความเป็นเกรดสามมีใบเดียวคอใบเดียวค่ะ
อะไร
แล้วก็ใบนี้เมื่อลง
ผมเล่น ได้ดูด้วย
ไม่มี ปีซึม
ที่ผมลงไปได้ผมไปเลยผมนี่ยกเปิด
ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นสิบแปดอันนี้ ตีที่สิบสามสามใดค่ะ
ทิ้งอ่าแล้วผมก็คุณเห็นได้เลย
สามนะครับ สาม สองเจ็ด
คนที่ประกาศเป็นปีตุ้มซิมเมทเวลครับ นี่ไง
หนึ่งหมื่นสองครับผม สองได้
สามใด
กู
สามได้
เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้ตีสิบสามโอ
สองเลยกูสองเลย
อ๋อสิบสามสามได้ครับผม
เคสามใด
ไปลูก
ไม่มี
สามแปดต่อที่
คีพลังข้าง
สามแปดต่อที่สามแปด
ไม่มี สิบแปดยี่สิบแปดสองคีค่ะ
ยี่สิบแปด
ที่แปดสามสาม
พีจีครับผมแล้วก็ทิ้งเป็นแจ็คกี้ช็อต
ผ่านเลยค่ะ
เข้าเทิร์นครับจั่ว
ไปครับหมายจากตรงนี้ผม
เออน้องตันน้องตันอ่าไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าน้องตันระวังเรื่องมือหน่อยนะมือมันจะเห็นนะครับอ่าระวังนิดนึงแค่นิดนึง
ผมไปให้หมด
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอตอน
คอโตโอครับสกิลมาลงเคาน์เตอร์บาร์บายแถวหน้าครับผม
นี่ผม ตอน ติ๊กเอาอ่ะ
แล้วก็ลากข้างหลังขึ้นมาครับ
ติ๊กเอา แต่ได้ขี้ตายแล้ว ยอมยอม
ก็ขอแจ็คกี้ช็อต
เอาให้เลือดตัดเลยนะแต่แต่ก็เลยกัน
คอล็อกคามครับ เทอร์นี้มีการ์ดถูกบายครับเกรดหนึ่งบวกห้าพัน
จ่ายค่าต่าง
แจ็คกี้ช็อตตีครับผม skill ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบเอ๊ะใบมือหนึ่งใบ
เป็นได้หนึ่งนะ โอเคคุณ
ใบแวนควิดครับ
ไม่ดี
แล้วก็ใบแถวหน้าครับผม
ไม่ดี
ก็ไม่มีแถวหน้าได้จั่วหนึ่ง แวนควิดเห็นใบสามใบแถวหน้าบวกหมื่นครับเป็นยี่สิบเจ็ด
โอเค ผมไม่ลุกแล้วจบเลย
เท่าไหร่นะคะ
ยี่ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดหมื่นห้าค่ะยี่
แหมผมไม่โดนดูดลงเลย
เป็นยี่สิบแปด
โอเคครับ ตีเสร็จดูดเข้าโซ ตัวหนึ่ง โจโอตีครับผมยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ แดมค่ะ
นี่คือจะเอาตายไม่เกิดเลย
ฮิวพลังแวนฮิวไม่ได้
อ๋อแวนควิดตีครับผม
ปล่อยแอนไปเลย
ยี่สิบสองครับ
ได้เข้าเลยค่ะ
ขึ้นได้ครับ first check heal ครับ พลังให้ข้างนี้ แล้วก็ heal หนึ่ง damage
ให้ข้างแปลว่าตีไม่เข้านะให้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ยืนยี่สิบสาม
อันนี้ อ๋อ ยืนยี่สิบสาม ลืมลืมลืมเขาทีครับ ให้แหวน
โอเคค่ะ
แล้วก็ twin แล้วก็ second check ครับ เกตหนึ่ง
หนึ่งแดม
หนึ่ง dam ครับ
ไม่มีเกอร์ค่ะ
ข้างนี้ไม่
ข้ามสแปน
อ๋อแบบบอกไปดีว่า
ไม่เป็นไรกันน่าก็ไปแล้ว
ที่อยู่ตรงไหน ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วมั้งไม่มีแล้ว
ที่โจโอครับแวนตีเสร็จไม่มีแถวหน้าลุก
แค่มันกินไม่เดินที่เพื่อนจะตายแค่ควายมีแล้ว
ก็ข้างนี้ตีสิบเก้าตีลมครับ ตีเสร็จรีไทายตัวเอง ใบมือหนึ่งใบใบฟูโบน
โอเค
ลุกหนึ่ง คิวฟูโบนทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งซาทูล่าครับไล่ลงมา แถวหน้าบุกหนึ่ง เอ็กเซลสอง
เออ
ตัวหนึ่ง
ต้องต้องลองครับเร็ว
ของแวนครับผมได้เดี่ยว
ได้เข้าค่ะได้เดียวได้เข้าเลย
ได้เช็คครับ ฮิวครับบวกพลังให้แวน
โอ้โห
ไม่ติด
อืมเจออีกแล้ว
โอเคข้างนี้ยี่สิบสามยี่สิบสามเท่าครับ
เป็นกลุ่ม ที่ที่ก็ตกเพราะว่า พี่ก็บอกว่า
ให้หมื่น
ก็โจโอตีครับยี่สิบสี่
จริงๆก็ไม่โอเคไปแล้วนะ ถ้าตัวตกชนะลูกชนะแข่งต่อ
ให้หมื่น
ต้องใช้ปฏิการ
จบ turn ครับผม
ใช่ใช่
ก็แวนควิดกับมาไลท์
โอเคแอนจดหนึ่ง
จริงก็ไม่ทำเลย
ลงค่ะ ยกใบนี้ขึ้นมือ เจอหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งใบนี้
ใหญ่
skill van soul blast หนึ่งใบ บายใบนี้ van บวกหนึ่งได้
ไปก็ตาม ก็คือเจ็ดเออก็คือเจ็ดเจ็ดก็ตามเลยดูดีเลย
เปิดห้าสาม
เจ็ดเดียว แล้วก็อีก
เอาขึ้นมือ
ไม่จบ
แล้วก็ทิ้งเลย ตอนนี้มาลง counter blast หนึ่ง เปิดเจ็ด
ไม่แต่ว่า
เอา Prism ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบไปบาย
ไม่ไม่ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่า
เอาเกณฑ์หนึ่งขึ้นมือเกณฑ์สองเข้าบ่าย
โอเคครับ
ว้าว รีดกองจุก
ผมก็โดนแต่ว่า
battle เลย สิบแปด vanguard
สิบ แปด เก้าหมื่นครับผม เป็นเซนโบ
โอเคค่ะ อันนี้คอลัมน์นี้บวกหมื่นจะเป็นสิบแปดยี่แปดสามสิบแปด van
คีย์เดียวใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
มือดำมันมือ
คีย์เดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เดียวหมดเลยตอนนี้
โอเคเช็คครับคีย์ครับ
มันไม่ไม่อะไรนะ
พลังเวนกัน
ไม่ออก
van ตีสิบสาม skill counter blast หนึ่ง ยก rear ทุกใบแถวหน้าขึ้นมือ call การ์ดจากใบไม่เกินสองใบที่ชื่อต่างกัน พอค่ะ แล้วก็ใช้ skill ใบนี้เมื่อลงสนามบาย Prism จาก drop หนึ่งใบ บายค่ะ จั่วหนึ่ง ตัวเองบวกหมื่น แล้วก็ตัวนี้เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเปิดเจ็ด
จริงๆนะที่เมืองน่าจะ เป็นอันเดิม
ไม่มี Prism ค่ะ
บอกเปิดเป็นบัวตา
ปิว
เอสสี่ใบ
แล้วก็ตัวนี้ทำให้เมื่อลงมาจากใบ Prism แถวหน้าทุกใบบวกหมื่น
เอสที่ไปได้ก่อนก็คือไม่ดาว
van จะเป็นยี่สิบสามสามได
ยี่สิบสาม
เรื่องมันต้องเล็ก
อืม
นะครับได้ความเลยโอ้โหแล้ว
เป็น ที่เดือนยี่สิบสองเป็นสี่สองสี่สองบวกหมื่นห้าหมื่นสอง
โอ้
สามไดเข้า
สามได้ครับ
โอเคค่ะใบแรก ไม่มี ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีค่ะ
จะโอนแล้ว
สองหมื่นตีโจโอค่ะ
แจ้ง
โอตายครับ
สามสิบแปดตีแวน
สามแปดปล่อยครับผม ฟินิกครับ
เพราะว่า
โอเคผ่านเลย
ชนะเลยเขาเขาตัดไปเรียนของต่อเลยครับ เขาตัดก่อนได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วได้บอกเชิญ
ก็เทิร์นครับจั่ว
ไม่ได้
คอโจโอครับสกิลเมื่อลง เคาน์เตอร์บาร์ บายตัวเกตสองแถวหน้าครับ แล้วก็ไม่ลาก
ไม่ได้โอเค
คอล็อกขาม
เออนะ
สกิลแวนควิดครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง บายแถวหน้าครับผม แล้วก็ ในโซมีเกรดสามบายมือคนละหนึ่งใบครับ บาย
ที่ว่า
ไม่
ว่า
หลาย
พาทูล่า
ไม่ได้
อืม บายเป็น
ก็สกิลซาทูล่าครับ โดดลงมา ตัวเองบวกหมื่น ก็แวนเห็น บายสามใบแถวหน้าบวกหมื่น
อีกรอบนึง
แบบแบบ
คอบันก้า
เข้ามาสู้สู้ที่เข้ามาสู้
แบทเทิลครับโจโอตีครับ
รอ
ยี่สิบสี่เนาะ
ยอด
ครับผม
หมื่นห้ายี่แปด
แล้วก็ซาทูล่าตีครับ เป็น สิบแปดสามยี่สิบสามครับ
ไอ้เหี้ยเปิดได้
เท่าไหร่นะคะ
ปวดใจ
ครับนะครับ แวนบวกหมื่นตัวมันบวกหมื่นสองหมื่นยี่สิบแปดสามหมื่นสามครับฮิตมีสกิล
สามสามเท่า สามห้าพันสามแปด
แล้วก็แวนตีครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง เออรี่ค่ะ skill เอาตัวเองจาก drop กลับใต้กองคิวบวกหมื่นเป็นสามสามสองได้ค่ะ
ทวินไดครับเปิดเช็คคีย์ครับ พลังให้ พลังให้ล็อกคามแล้วก็คีย์บวกให้ล็อกคาม เซคันด์เช็คครับ
ค่ะ
คีย์ครับ อเกียรสองที่อยู่ข้างๆนี้ครับ
หมา
ก็แล้วก็ ล็อกข้ามตีครับสามหมื่นสี่
สามสี่ สามสามค่ะเปลี่ยนใต้กล่องแล้วก็อีกห้าพัน สามแปด
ก็สกิลครับ เมื่อตีเสร็จรีทายตัวเอง บายมือหนึ่งใบ บายฟูลโบนครับ ได้จั่วหนึ่ง สกิลฟูลโบนครับ เมื่อโดนบาย ทิ้งแวนซิปไล่ลงมา แถวหน้าบวกหมื่น แอ็กเซลสอง
เด็กได้
เอาเต็ม ตัวหนึ่ง ก็แวนตีครับยี่สิบสองได้เดียว
เท่าไหร่นะคะ
ขนาดเด็กไม่มี
สองหมื่นสอง
ของสามารถ
ร้อยเดียวค่ะสามสาม
ได้เช็คครับ เจ็ดหนึ่งครับ ไม่เข้า แล้วก็แวนตีเสร็จครับ อีกฝ่ายไม่มีแถวหน้า เคาน์เตอร์บาร์โจโอลูกครับ
ใช้กรรม
ก็เกตหนึ่งคนนี้ตีครับ ยี่สิบสาม
กี่ขีค่ะ
คีย์เดียวครับ
อ่ะปล่อยเลยค่ะ ขีตายเลย
อ่า
พีจีครับ
น้องตันชนะไปครับผมโอ้ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ
โอ้ยไม่ ไม่ไหว ได้ฮิวหนีไม่ไหวหรอก
<laughs> เช็คดีด้วยเช็คดีนะครับน้องตันเช็คดีก็ถือว่าไรทิตินะครับผมก็ชนะไปนะครับผม